ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่ร้องไห้ทุกวันเลย แป้งช็อก เจอค่าคลอดสูงหลักล้าน ซ้ำเรื่องพีค ลูกป่วยหนัก ไปหาหมอทุกอาทิตย์ แป้งอรจิราช็อก เจอค่าคลอดที่สิงคโปร์ สูงถึงหลักล้าน ลั่นค่าคลอดหรือค่าโง่ ซ้ำเจอเรื่องพีค ลูกป่วยหนักมาก ร้องไห้ทุกวันเลย ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกอ่อนสำหรับนักแสดงสาวแป้งอรจิรา แหลมวิไลที่ก่อนหน้านี้บินลัดฟ้าไปที่สิงคโปร์เพื่อคลอดลูกสาวคนแรก น้องเลอา ที่ลืมตาดูโลกไปเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกสี่ และได้พาน้องเลอาบินกลับประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดแป้งอรจิราเปิดใจเรื่องสุดดาร์กที่ยังไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน โดยแป้งเล่าว่าตนเองไปอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์มาห้าเดือนครึ่ง ทุกอย่างแพงหมดเลย ซึ่งที่ประเทศสิงคโปร์แป้งไม่สามารถขับรถเองได้ และไม่มีคนขับ ทุกอย่างต้องรอสามีชาวสิงคโปร์ตลอด ช่วงแรกที่คลอดลูกสาวยอมรับว่าตนนอยมากถึงขั้นพาลูกไปหาหมอทุกอาทิตย์ พอลูกนอนเยอะก็จะรู้สึกเครียด แต่สัปดาห์ไหนลูกนอนน้อยแต่เล่นเยอะก็จะเครียดเหมือนกัน แต่จุดพีคคือลูกสาวเกิดอาการไม่ถ่ายเกือบหนึ่งอาทิตย์ เกิดภาวะตัวเหลือง โดยปกติหนึ่งเดือนเด็กจะหายแต่ลูกสาวเป็นนานพอสมควร ซึ่งคุณหมอตัดสินใจเช็คอย่างละเอียดปรากฏว่าต่อมไทรอยด์ไม่ผลิตฮอร์โมน ยอมรับว่าวันแรกที่รู้ว่าลูกป่วยร้องไห้หนักมาก เพราะไปอ่านข้อมูลมาค่อนข้างซีเรียส ถ้ารู้หลังหรือ สองสาม เดือน น้องจะเอ๋อ เนื่องจากฮอร์โมนตัวนี้ใช้ในการพัฒนาสมอง โดยหลังจากที่แป้งทราบว่าลูกสาวป่วยก็รู้สึกนอย เนื่องจากตนเองมารู้ตอนลูกเดือนหนึ่ง จึงกังวลว่าอะไรจะพังไปบ้างแล้ว จึงไปถามคุณหมอที่เมืองไทย ด้านคุณหมอบอกว่าทำใจลูกอาจจะไม่ปกติ แต่สามารถเข้าโรงเรียนได้แน่นอน ซึ่งพอคุณหมอบอกก็ใจหายไปเลย และร้องไห้ทุกวัน พอระยะเวลาผ่านไป ฮอร์โมนลูกสาวก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และให้ฮอร์โมนทดแทนกินทุกวัน โดยตอนนี้ลูกสาวเป็นปกติแล้ว แต่ยังให้ยาอยู่ และต้องไปหาคุณหมอทุกสองอาทิตย์ และเจาะเลือด สำหรับค่าคลอดลูกสาวของสาวแป้งนั้น เล่าว่าไม่รู้ว่าเป็นค่าคลอดหรือค่าโง่ เพราะตนเองถามคุณหมอว่าเวลาคลอดปกติ แผลเป็นเยอะไหม คุณหมอที่สิงคโปร์บอกว่าต้องมีแผลเป็นอยู่แล้ว และเสนอทางเลือกให้เอาหมอศัลยกรรมเข้าไปในห้องคลอดด้วย ด้านแป้งตอบตกลงโดยไม่ถามราคา ปรากฏว่าวันที่คลอดมีหมอทำคลอด หมอเด็ก หมอศัลยกรรม รวมราคาทั้งหมดไม่ต่ำกว่าล้านบาท แต่จำไม่ได้ว่าล้านเท่าไหร่ ซึ่งราคานี้ไม่รวมกับค่าต่างๆอีก พร้อมแย้มตอนนี้ขอหาเงินเก็บตังค์ที่เมืองไทยก่อน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ